สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนสมาชิกแล้ว FC ช่อง PM4249 นะครับตอนนี้ขอ วกกลับเข้ามาเรื่องทางรัฐอยู่นะครับพอดีเป็น ช่วงที่ อยู่ในช่วงโครงการเขาเปิดนะครับก็เลยอยากมาทำคลิป อัปเดตให้ดูอีกนิดนึงนะครับพอดี ก่อนหน้านี้ก็ลงไปแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับเปิดเลยนะ ปึ๊บอันนี้ก็เหมือนเดิมแม่อธิบายแล้วนะครับก็คือกดเข้ามาเลย อ้าวลายมือผิด โอเคเข้ามาแล้ว ตัวเนี้ยเมื่อกี้กดปุ๊บเนี่ยมันยังวิ่งอยู่หมุนอยู่นะครับเมื่อกี้ผมได้ลองกดเข้าไปละมันไม่วิ่งละน่าจะตรวจสอบอะไรเข้าไปได้แล้วนะครับอ่ะกดเข้าไปดู ปึ๊บ จริงๆก็วิ่งอย่างแหละแต่มันวิ่งแป๊บเดียว อ่ะ เห็นด้านบนไหมครับด้านบนเนี่ยมันจะมีขั้นตอน1 2 3 4 5ซึ่งมันก็จะตรวจสอบไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เราก็ดูว่าเราถึงลำดับไหนแล้วนะครับ อันนี้หน่วยงานเขากำลังตรวจสอบอยู่ว่าเรา ได้สิทธิ์ไหมหรือว่าติดตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นลำดับ1 2 3ครบหมดนี่น่าจะที่หน้าจอมันมองเห็นตอนนี้นะก็คือมีแค่เลข5นะครับวันนี้ก็คือวันที่1สิงหานะครับด้านล่าง เห็นไหมครับว่ามันจะมีเรื่องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับสิทธิ์ลองกดดูครับ นี่ เขาจะมีคำแนะนำนะครับการลงทะเบียนโครงการ นะครับอ่านตามนี่เลยนะครับที่เขาทำให้ดูเนี่ยมันเขาเรียกว่าสะดวกมากเลย นะครับสะดวกมากเลยนะครับ คำถามบ่อยๆอะไรพวกนี้นะครับนะโครงการเติมเงิน wallet ผ่านดิจิตอล wallet คืออะไรนี่ก็อยากรู้ก็ไปถาม สิ่งที่มีคนถามกันบ่อยมากนะครับแล้วก็ สงสัยนะครับก็เข้ามาดูตรงนี้ได้อีกตรงที่ว่าคุณสมบัตินี่ เห็นไหมจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีบอกเลยกลุ่มเป้าหมายทำอะไรเนี่ยเรากดเข้ามาดูได้หมดเลยนะครับ เช่นอันนี้ผมยกบางข้อนะยกตัวอย่างเนี่ยก็อายุ16ปีขึ้นไปนะครับก็คือถ้าเด็กๆไม่ได้นะก็คือเขาไม่ได้ให้นั่นเอง นะครับเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทในปีภาษีปีที่แล้ว66ใช่ไหม66 66ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็กรมสรรพากรสรรพากรเขาจะประมวลผลให้อะไรพวกนี้ก็ เขาก็ตรวจสอบผ่านระบบของเขาเองนะครับแล้วก็ มีเงินฝากในธนาคารนะครับธนาคาร ไทย ที่เป็นธนาคารพาณิชย์นะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจต่างๆอะไรพวกนี้ ก็ณวันที่31มีนา2567เห็นไหมครับ 500,000 บาท มีกันเยอะขนาดนั้นไหมถ้ามีก็ น่าจะหลุดนะอะไรเงี้ยหรือว่ามีเงินได้เกิน 840,000 บาทนี่ก็น่าจะหลุดไหม นะครับไม่น่าได้นะครับคือไม่เข้าเกณฑ์เขานั่นแหละ นะครับแล้วก็เขาบอกว่าการตรวจสอบเงินฝากเนี่ยก็จำนวน6ประเภทเลยนะที่เขาเขียนไว้นะก็นับไปเลยเนี่ยนะครับ นะฝากกระแสรายวันฝากออมทรัพย์เงินประจำบัตร เงินฝากใบฝากเงิน ผลิตภัณฑ์ที่ฝากเงินในชื่อ เรียกอื่นที่มีนะครับ ลักษณะดังกล่าวตามข้อ 1 ถึงข้อ 5 อะไรที่เขาบอกไปนะครับ นะแล้วก็เป็นผู้ข้อ 6เนี่ยไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการต้องโทษหรือจำคุกในเรือนจำก็คือไม่มีคดีความอะไรนั่นเอง นะครับไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนใน มาตรฐานโครงการอื่นๆนะครับในมาตรการโครงการอื่นๆขออภัยครับของรัฐนะครับไม่เคยมีปัญหากับโครงการอะไรของรัฐเขานั่นแหละนะครับ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืน ในเงื่อนไขมาตรการต่างๆของโครงการรัฐอื่นๆนะครับ ก็ไม่ไปทำอะไรผิดแปลก กับโครงการอะไรต่างๆเขาเนี่ยเราก็จะได้เนาะ เพราะงั้นกำลังจะบอกว่าเราผ่านเรื่องเงินมาข้างบนแต่อาจจะมาติดเรื่องเราเคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโครงการของรัฐหรือเปล่า ก็จะไม่ได้นะครับมัน เหมือนง่ายๆว่าก็ มีระเบียบมีข้อกำหนดเยอะเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนโครงการเนี่ยก็กดเข้าไปดูก็ได้นี่ครับปึ๊บมันก็จะเลื่อนลงมานี่ก็ไปกดดูตามนั้นเอาเลยครับ นะ เหมือนเมื่อกี้ผมจะเห็นเดี๋ยวนะ กรณีที่ ขั้นตอนการลงทะเบียนที่เป็นแบบว่าเดี๋ยวนะ นี่ข้อนี้ กำหนดการลงทะเบียนรับสิทธิ์ โครงการเนี่ยเห็นไหมสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนก็ ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะตั้งแต่1ถึง15 กันยานะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีเนี่ย ซิมาม่าผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยไม่มีโทรศัพท์ที่มันสามารถจะลงแอปได้เนี่ย เขาก็มีทางให้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ลงทะเบียนผ่านช่องทาง ภาครัฐนะครับจะกำหนดแจ้งรายละเอียดอีกครั้งเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ทราบวันที่16 กันยาถึง15 ตุลาเนี่ย นะครับว่าเราลงยังไงนะครับนะ การแจ้งสิทธิ์แจ้งอะไรก็จะแจ้งตั้งแต่วันที่22 กันยาเป็นต้นไปนะครับ ก็ง่ายๆว่าลงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอฟังผลกันเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับด้านล่างเนี่ยมีคำตอบอะไรที่เราอยากรู้เยอะแยะเลยนะครับเลื่อนดูเอาเนี่ยนะครับ เพียบเลยนะครับนะลืมรหัสทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กดเข้ามาดูนะอันนี้เป็น คำแนะนำที่ดีนะครับสำหรับการทำระบบเอาไว้ตรงนี้นะครับอันนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับอันนี้ก็ลองเข้ามาดูกันนะ ว่าทุกคนผ่านมาถึงอย่างนี้หรือยังนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมมาถึงช่วงนี้ก็ช่วงสุดท้ายยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทราบด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตของผมให้ดูด้วยว่าผมได้หรือเปล่า นะครับนะ ก็เดี๋ยว มาดูกัน นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ